สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 2 ของปีแล้วนะครับ ยังไงก็วันที่ผ่านมานะครับ ก็หลายๆคนอาจจะมีไปฉลองกันตามที่ต่างๆนะครับ แต่ก็ส่วนมากแล้วก็อาจจะฉลองกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยโควิดกำลังมาแรงเหลือเกินนะครับ ยังไงก็ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมครับ ก็ยังไงก็ขอให้ชาว TIME กระแสนะครับ แล้วก็ด้อมเข้มมุกทุกๆท่านนะครับ ก็คือรักษาสุขภาพของตัวท่านเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืม พกแมสนะครับ ปิดปากนะครับ แล้วก็ อย่าลืม สเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ เมื่อจับต้องสิ่งใดหรือว่าเข้าสถานที่ใดๆนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับ จากผมไทเมอร์จากช่อง TIME กระแสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นแฮชแท็กที่ฮอตฮิตซะเหลือเกินนะครับในทาง Twitter นะครับเป็นแฮชแท็กเข้มคิดถึงนะครับ เดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปนะครับว่าแฮชแท็กเข้มคิดถึงนี้ มาจากอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็สามารถ กดได้ที่ปุ่ม Subscriber ด้านล่างนะครับ พร้อมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกันไว้ในคลิปหน้าๆด้วยนะครับ คลิปเข้มมุกนะครับ จะมีให้รับชมในทุกๆเช้าเลยนะครับ เรามาฟังที่มานะครับของ Hashtag เข้มคิดถึงกันนะครับ เข้มคิดถึงนะครับมาจากทวิตนี้เลยนะครับ ทวิตของพี่เข้ม หัสวีร์เรานี่เองนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทราบ ว่า Twitter นะครับพี่เข้มเล่นทวิตไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้พิมพ์ที่ HUSSAWEE นะครับ ก็หัสวีนะครับ ก็เข้าไป follow ติดตามกันได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่เข้มเรานะครับ มีผู้ติดตามถึง 22,100 ผู้ติดตามกันแล้วนะครับ ก็ไป follow กันเยอะๆนะครับ แต่ก็นานๆทีนะครับ พี่หัสวีเรานะครับ ก็ทวิตทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ ไปติดตามกันได้นะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าบรรดาแม่ๆ แล้วก็แฟนคลับนะครับ คงไม่พลาดที่จะติดตามกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่มาที่ไปนะครับก็คือพี่เข้มเรานะครับได้มีการทวิตครับ คือนานๆทีนะครับ พี่เข้มเรา จะทวิตกัน สักทีหนึ่งนะครับดูจากไทม์ไลน์ในการทวิตนะครับก็นะครับ 22 พฤศจิกายน 28 นะครับวัน ที่รับ รางวัลซูมดารานะครับแล้วก็มาวันที่ 30 นะครับกับ food truck นะครับรถที่ด้อมแพนด้านะครับมีการ support นะครับแล้วก็นะครับงานวันที่ 12 ธันวานะครับที่ หัสวีร์บอกทำไมพวกคุณน่ารักจังขอบคุณนะครับ แล้วก็มีการโปรโมทให้พี่ชายเบนด้วยนะครับกับละครต่างๆนะครับจนมานะครับ21 ธันวานะครับก็7 HD Live นะครับส่งสุขปีใหม่นะครับที่พี่เข้มมาออกนะครับจนมา เมื่อ ช่วงวันที่ผ่านมานะครับพี่เข้มเรานะครับได้ทวิตนี้เลยนะครับทวิตว่าสวัสดีปีใหม่ชาวด้อมทุกคนนะครับ แข็งแรงร่ำรวยนะครับขอบคุณที่ support ผมมาโดยตลอด Love นะครับแล้วก็พร้อมด้วย Hashtag เข้มคิดถึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับบรรดา แม่ๆและแฟนคลับนะครับหลังจากที่ อาจจะแบบมีการ Hashtag ฉลองปีใหม่หรือว่า Hashtag เข้มมุกเข้ม หัสวี มุกดานรินทร์รักนะครับก็เปลี่ยนมาใช้ Hashtag นี้กันยกใหญ่เรียกได้ว่าเป็นกระแสกันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง เมื่อช่วง 5 ทุ่มที่ผ่านมานะครับมีผู้ทวิตไปราวๆถึง 25,000 กว่าทวิตเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเลยนะครับว่ามีใคร ตาม Hashtag เข้มคิดถึงกันบ้างนะครับ ผมจะเป็นการอ่านคร่าวๆอ่านสรุปนะครับซึ่ง อาจจะไม่ได้อ่านแบบตรงตัวอะไรเป๊ะๆนะครับอย่างนะครับอันนี้ช่องผมเองนะครับก็ สรุปทวิตไว้เมื่อตอน 5 ทุ่ม 5 นาทีนะครับกับ Hashtag เข้มคิดถึงนะครับ 25,800 ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับผมโปรยโพสต์ว่าแค่เข้มทวิตไว้คิดถึงก็ติดเทรนได้นะครับ เรียกได้ว่าแบบ มาแรงที่สุดแล้วนะครับพศนี้กับพระเอกช่อง7สีของเรานะครับพี่เข้ม หัสวีร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ใครได้ทวิตอะไรกันบ้างนะครับทวิตแรกนะครับมาดูจากทวิตที่ยอดนิยมนะครับ พ่อคนดีพ่อคนเก่ง คนหล่อของแม่ด้าปีใหม่ปีนี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปนะคะขอให้ดังๆปังๆในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ครับคุณชบาแก้วก็ได้อวยพรปีใหม่นะครับกับพี่เข้ม หัสวีร์นะครับวันนี้ก็มีหลายๆทวิตนะครับมีการ สวัสดีปีใหม่พี่เข้ม หัสวีร์น้องมุกดานรินทร์รักนะครับแล้วก็รวมถึงสวัสดี ทั้งพี่กันนะครับผู้จัดการพี่เข้มไม่ใช่ครับ พี่ตั้มนะครับผู้จัดการพี่เข้มพี่กันผู้จัดการ มุกดานะครับแล้วก็ รวมไปถึงทีมงานนะครับพี่หนิงพี่โน่นะครับผมตามไปดูแล้วก็มีคนต่างร่วมอวยพรนะครับ กันเป็นยกใหญ่เลยนะครับเรียกว่าทีมโซ่เวรีนะครับทีมแม่ด้าเรานะครับแข็งแรงแข็งแกร่งกันมากจริงๆนะครับ นะครับหลายๆคนนะครับก็แซวนะครับว่า เข้มคิดถึงไงคิดถึงใครหรือเปล่า คิดถึง คนทั้งบ้านหรือเปล่าหรือว่าคนคนนั้นหรือเปล่านะครับอย่างคุณ JRP นะครับบอกว่า เวลาขอพรทุกครั้งผมจะขอให้คุณอยู่กับผมนานๆ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่เข้มพูดหรือว่าเราพูดกันเองนะครับ นะครับ ก็มีคนหยอดเหมือนกันนะครับคุณ on my mind นะครับบอกว่าที่ต้องสอบมิดเทอมแต่ที่เหมือนเดิมmiss you นะ <laughs> ก็มีการแซวพี่เข้มเรากันนะครับ นี่ครับอย่างคุณนูนะครับบอกว่าเขาทั้งสองเป็นคนของประชาชนนะเขาทั้งสองยังเด็กในวงการบันเทิงนะเขาทั้งสองยังมีภาระต้องดูแลครอบครัวจะไปอะไรนักหนากับเขาเขามีผลงานให้มาให้เราติดตามให้เราได้ดูและเรามีความสุขกับเมนทั้งสองของเราแค่นี้ก็มีความพอแล้วมั้งอะไรที่เขาไม่พูดก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีจริงนะเข้มคิดถึงนะครับอันนี้ไม่ดราม่านะครับอันนี้ ผมเห็นด้วยนะครับอันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับก็คือไม่ว่าสถานะทั้งคู่นะครับอันนี้ย้ำอยู่หลายคลิปแล้วนะครับไม่ว่าสถานะทั้งคู่นะครับจะเป็นอะไรยังไงเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนร่วมงานหรือเป็น คู่จิ้นหรือคู่จริงอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นเรื่องหัวใจของเขาทั้งคู่นะครับเขาจะรักจะชอบจะอะไรใครก็ให้เป็นสิทธิ์ของพี่เข้มให้เป็นสิทธิ์ของน้องมุกดานะครับเราโฟกัสนะครับเราพายเรือกันไปให้ถึงฝั่งนะครับพายเรือก็คือการที่เราเชียร์ ทั้งสองนะครับไปให้ถึงฝั่งฝันนะครับพี่เข้มฝันที่จะเป็นอะไรในฝั่งที่จะถึงเราก็พายเชียร์กันไปครับ น้องมุกเรา อยากจะพายไปถึงฝั่งฝันไหนเราก็ ร่วมกันพายไปให้ถึงฝั่งของมุกนะครับโดยที่ทั้งสองคนอาจจะขึ้นฝั่งพร้อมกันหรือว่าขึ้นฝั่งด้วยกันหรือว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันขึ้นฝั่งแต่ยังไงเราเป็นเมน เรามีเมนที่เป็นเข้มและก็มุกนะครับอย่างที่เราใช้แฮชแท็กกันอยู่เสมอนะครับแฮชแท็กเข้มมุกนะครับเราก็ ควรที่จะสนับสนุนน้องทั้งสองไปให้ถึงฝั่งนะครับไม่ว่าจะฝั่งไหนเราก็รักในเข้มมุกเราก็จะพายไปเราไม่แผ่วแน่นอนนะครับ อย่างที่ พี่เข้มเรานะครับพายไปอย่าแผ่วนะครับ นี่ครับใครเห็นด้วยกับความคิดเห็นผมนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะครับช่วงนี้ยอดวิวน้อยเหลือเกินเพื่อนๆอาจจะ ไปเที่ยวปีใหม่หรืออะไรยังไง <laughs> ยังไงก็ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ นะครับคุณเบสไทม์นะครับสตอรี่นะครับอย่างน้อยวันหนึ่งเราก็ยังมีคนให้คิดถึงมีความคิดถึงไหลวนอยู่ในหัวใจดีกว่าไม่มีใครให้เราได้คิดถึงเลยคิดถึงนะเต้าเข้มนะครับนอกจากเข้มจะคิดถึงแล้วนะครับ ในความคิดถึงเนี่ยไม่ทราบว่าอาจจะคิดถึงแฟนคลับหรือว่าคิดถึงใครยังไงก็ แม่ๆหลายๆคนแล้วก็แฟนคลับที่รักที่เหนียวแน่นในตัวเข้มนะครับก็มีความคิดถึงพี่เข้มเราเสมอนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับกำลังระบาดนะครับงานต่างๆงานอีเวนต์ งานทั่วๆไปอะไรที่ รวมกันเป็นหมู่คณะใหญ่ๆนะครับก็มีการประกาศงดการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับงด ในเรื่อง มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นแล้วนะครับในวันนี้ก็ยังไงก็ รอติดตามผลงานของพี่เข้มนะครับผ่านทางหน้าจอหรือผ่านทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าติดตามชีวิตของพี่เข้มนะครับใน IG ของพี่เขาก็ได้นะครับเนี่ยครับ IG ก็ชื่อหัสวีนะครับ SUSSAWWE นะครับ3ตัวนะครับ Triple E นะครับ EEE 3ตัวนะครับก็สามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของพี่เข้มทาง IG กันได้นะครับ ถ้าผมพูดเยอะหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ นะครับอันนี้น่าสนใจมากครับแม่ของหมาน้อยนะครับพื้นฐานที่ดีของคนไม่ได้อยู่ที่เงินตราแต่อยู่ที่การเลี้ยงดูและครอบครัวที่อบอุ่นเข้มจิตใจดีรักครอบครัวเพราะมีตายายแม่ที่สอนมาดีตัวเขาเลยเป็นแบบนี้ในแบบที่พวกเรารัก ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเจริญรุ่งเรืองนะลูกชายเครดิต Facebook เข้มภัคพงษ์ไพศาลนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ให้ติดตามพี่เข้มได้นะครับทาง Facebook นะครับพิมพ์คำที่ปรากฏเลยนะครับเข้มแล้วก็ มีขีดล่างนะครับแล้วก็ภัคพงษ์ไพศาลนะครับอันนี้ก็เป็น คลิปที่ตอนพี่เข้มนะครับไปทำบุญนะครับร่วมกับ ยูโรนะครับแล้วก็ พี่ตั้มนะครับ อันนี้นะครับเป็น สำหรับใครที่มาดูกลางคลิปนะครับนี่ครับหัสวีนะครับบอกว่า สวัสดีปีใหม่ชาวด้อมทุกคนนะครับแข็งแรงร่ำรวยนะครับขอบคุณที่ support ผมมาโดยตลอดครับ Love นะครับโดย Hashtag เข้มคิดถึงนะครับ ครับคุณสโนรสยัง พูดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมน้องมันน่ารักน้องมันเป็นแบบนี้ไงทั่วถึงกับทุกคนที่อยู่รอบข้างน้องและคนที่น้องรักใจแลกใจใส่ใจทุกคนความน่ารักของน้องแบบนี้ไงที่มันเข้าถึงคนที่รักรวม ถึง FC ทั้งทับหน้าและทับหลังและน้องเป็นแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายรักษาเอาไว้นะ นะครับพี่เข้มเป็นคนแบบนี้แหละครับ ถึงมีคนรักนะครับคนชอบอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรา อาจจะสุ่มๆนะครับสุ่มๆในการอ่านทวิตนะครับ หลายๆคนก็บอกไม่ใช่แค่เข้มคิดถึงนะพี่ๆก็คิดถึงนะครับแม่ๆก็คิดถึงนะครับอย่างคุณ FNP นะครับบอกพี่ก็คิดถึงเข้มชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วกลับมาลุยหน้าที่ลุยความฝันต่อนะลูกสู้ๆกับทุกอย่างเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักที่เปลี่ยนได้ก็คือโตขึ้นตามสิ่งต่างๆที่พบเจอก็พอกำลังใจมากมายรวมกันอยู่ตรงนี้ทุกคนจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหันมาเมื่อไหร่หนูก็จะเจอนะครับ ทวิตแบบนี้ก็ มีหลายๆทวิตนะครับที่เป็นการให้กำลังใจพี่เข้มนะครับไม่ว่า พี่เข้มหรือน้องบุ๊กนะครับจะเจอปัญหาหรืออะไรต่างๆนะครับก็ยัง คงมีคนนะครับที่ มีแม่ด้านะครับแล้วก็มีพี่ๆมีแฟนคลับนะครับที่คอย support เข้มเสมอนะครับ บางทีเราอาจ เข้มมุกอาจจะท้อถอยกับเรื่องต่างๆอาจจะเหนื่อยล้ากับการทำงานหรืออะไรก็อย่าลืมนะครับว่ามีชาวเรามีแม่ มีแฟนคลับนะครับที่คอย support อยู่เสมอนะครับ นะครับอย่างคุณเข้มมุกบอกว่าสมัยก่อนเวลาคิดถึงใครเขาจะบอกกันผ่านจดหมายเพจเจอร์แต่ปัจจุบันเวลาที่เราคิดถึงใครการบอกรักผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโทรหาส่งข้อความแชทไลน์ Twitter มันสะดวกดียุคสมัยต่างกันแต่ความรู้สึกของผู้รับไม่ต่างกันปลอคิดถึงเหมือนกันนะเต้าเข้มดูแลสุขภาพด้วยนะ นะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับการสื่อสารก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ความรู้สึกนะครับยัง เหมือนกับทุกยุคทุกสมัยนะครับที่เวลาใครคนหนึ่งนะครับได้ รักใครสักคนนะครับความคิดถึงไม่ว่าจะส่ง ถึงณช่องทางไหนนะครับผู้รับที่สัมผัสได้ก็จะรับได้เสมอนะครับอย่างคุณชินกุนะครับแม่ก็บอกว่าแม่ก็คิดถึงเข้มคิดถึงตาโมกับปีนี้ให้มีงานคู่เยอะๆนะ ขอแก้ไขแม่ก็ลืมตลอดเราเข้าปี2564กันแล้ว ก็คุณชินกุอาจจะผิดพลาดในการสวัสดีปีใหม่ไปครับผมก็อาจจะสวัสดีปีใหม่ผิดไปหรือเปล่ากับพศนะครับหลายๆคนก็อาจจะติดนะครับกับ ในเรื่องปีเดิมๆนะครับผมก็เป็นตอนสมัยเรียนก็บางทีเขียน วันที่นะครับบางทีก็ มีการลืมพลาดลืมเขียนพศผิดอะไรเงี้ย มา ตอนทำงานก็มีผิดเหมือนกันก็ไม่เป็นไรครับก็ ยังไงก็มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับการผิดพลาด นะครับคุณออรัมนะครับหาขุดรูปมาแค่คิดถึงนะครับ หล่อทะลุแมสนะครับ <laughs> นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากชมแฮชแท็กเข้มคิดถึงนะครับก็สามารถเข้าไปได้ทาง Twitter นะครับเรียกได้ว่าพี่เข้มเรานะครับแค่สะกิดนะครับแฮชแท็กนิดเดียวนะครับแฮชแท็กนั้นก็กลับกลายเป็นแฮชแท็กที่ดังระเบิดระเบ้อในชั่วข้ามคืนเลยนะครับเนี่ยครับก็คือถ้าไม่ใช่คนดังนะครับก็ทำไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ สำหรับถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับกด Subscriber แล้วก็ กด ปุ่มกระดิ่งกันไว้นะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ส่งท้ายนะครับอย่างคุณหนิงปณิตาบอกว่าวันนี้คุณปรินกลับมาดูแลกิจการปรินตาที่เขาใหญ่มาดูหน่อย
ปรินตาปรินมาทำอะไรที่รีสอร์ท
คือว่าช่วงปีใหม่มาพักผ่อนที่รีสอร์ทซะหน่อยครับเปิดกิจการกันเลย ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับ อ๋อเนี่ยเหรอ เป็นสิ่งที่ดีครับปีใหม่
ปรินตารีสอร์ทค่ะ อ๋อพาคู่จิ้นมาใช่ไหมคะ
พาคุณจิ้นใหม่
ปรินตารีสอร์ทนะคะ
ปรินตาเหรอนิตา นิตาไม่เกี่ยว
ปรินตา
นี่ครับเปลี่ยนโฉมใหม่
คุณปรินมาทำอะไรที่
<laughs> นี่วันนี้คุณปรินนะครับมาตรวจ <laughs> กิจการ รีสอร์ทนะครับของ ปรินตานะครับ <laughs> ยังไงก็ ถ้าเกิดใครคิดถึงเข้มนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับใครเล่น Twitter ก็ไปเล่นแฮชแท็กนี้กันได้นะครับแฮชแท็กหลายๆแฮชแท็กนะครับก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะแฮชแท็กเข้มมุกแฮชแท็กเข้มหัสรินแฮชแท็กมุกดานรินทร์รักนะครับก็ สามารถเข้าไปเล่นกันได้อยู่เสมอนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดกำลังมาแรงนะครับก็ ย้ำเสมอนะครับก็อย่าลืม ใส่ แมสปิดปากนะครับพร้อม ใช้เจลแอลกอฮอล์ในทุกๆครั้งนะครับในการไปเยี่ยมเยียนสถานที่ต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับในปีใหม่นี้นะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตใจที่แจ่มใสนะครับแล้วก็ พร้อมสู้ในการทำงานในทุกๆวันนะครับขอให้ทุกๆวันในปี 2564 ของทุกๆคนนะครับเป็นวันที่ดีๆและเป็นวันที่ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแสนะครับต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ